บอกความหมายของคำศัพท์ที่ได้ยินต่อไปนี้อย่างน้อย 2 ความหมายภายในเวลา 5 วินาทีเริ่มค่ะ คำแรกนะคะ 알 ไข่ เม็ด คำที่สองค่ะ 말 คำพูด ม้า ปลายหรือท้ายค่ะ 3 ค่ะ 공 ลูกบอล เลขศูนย์ค่ะ คำที่ 4 เป็นคำที่ใช้บ่อยมากค่ะ 배 ท้อง เรือ สาลี่ และเท่า เช่น 두 배 สองเท่า 세 배 สามเท่าค่ะ คำต่อไป 쓰다 เขียน ใช้ ขม และใส่หมวกค่ะ 6 ค่ะ 수도 เมืองหลวง การประปา คำที่ 7 แล้วนะคะ 은행 ธนาคาร แปะก๊วย คำสุดท้ายนะคะ 이사 การย้ายและกรรมการบริษัทค่ะ ใครที่ตอบได้แค่หนึ่งความหมายคงจะต้องกดติดตามเพิ่มแล้วค่ะ